แฮปปี้บ๊วยอรวรรณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโกดังโรงงานด้านในกันเลยค่ะ ระบบการทำงานของ Happy จะเป็นระบบ Prefabrication เป็นระบบสำเร็จรูป คือเราจะทำการผลิตชิ้นส่วนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่โรงงานหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขนชิ้นส่วนทั้งหมด เข้าไปที่หน้างาน เพื่อทำการประกอบและติดตั้งค่ะ ข้อดีของการทำงานแบบระบบสำเร็จรูปนะคะ ก็คือว่าเราสามารถควบคุมคุณภาพของการผลิต ที่โรงงาน ก่อนการส่งออกไปติดตั้งให้ลูกค้าของเรา เราสามารถควบคุมระยะเวลาในการทำงานให้เป็นไปตามแบบแผนและลดค่าใช้จ่ายค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การทำงานของเราค่ะ ในโรงงานของ Happy เราทำการผลิตทุกชิ้นส่วนของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ เรามีเครื่องรีดแผ่นเมทัลชีต ที่สามารถขึ้นรอยเมทัลชีตได้ทุกสีทุกขนาดตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ สนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ การทำบ้านสำเร็จรูปหรือว่าโกดังสำเร็จรูปให้เช่า สามารถติดต่อมาได้ที่ Happy บ๊วยอรวรรณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย